สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมเนี่ยมันคือการหน้ามืดตามัว มีบางอย่างบังคับจิตใจให้ผม ไม่รู้จะเสียหายไปเท่าไหร่นะ
นอกจากจะเป็นท่าของเซลล์แล้วก็คือ
โดนไปอยากเก่ง ใครบอกดี ใครบอกโอ กู F หมด กู F หมด กูดูอะไรได้ อุ๊ย อันนี้ดีจริงเหรอ
F
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ iJeff นะครับผมวันนี้นะครับทุกคนทาสของเซลล์ต้องติดตามเลย เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมเนี่ยมันคือการหน้ามืดตามัว มีบางอย่างบังคับจิตใจให้ผมให้กด F รัวๆแล้วก็โอนรัวๆในช่วง 7.7 ที่ผ่านมา แน่นอนว่าราคาที่ผมได้มาย่อมเยาแล้วก็เป็นช่วง flash sale promotion โค้ดส่วนลดนี่จัดเต็มเลยอยากจะมาแกะกล่องให้เพื่อนๆได้ดูว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมนับก่อนว่ามีกี่กล่อง อันนี้1 2 3 4 5 6
มาด้วยกันหรือว่ามันแยกกันมา
มันเป็นร้านเดียวกัน แต่ว่า <laughs> สองอย่าง ทั้งหมด 6 กล่องจริงๆ มีอีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้ ก็เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลย รวมๆแล้วเนี่ย ไม่รู้จะเสียหายไปเท่าไหร่นะ
นอกจากจะเป็นท่าของเซลล์แล้วก็คือ
โดนไปอยากเก่ง ใครบอกดี ใครบอกโอ กู F หมด กู F หมด กูดูอะไรได้ อุ๊ย อันนี้ดีจริงเหรอ
F
จริงจริงจริง ผมไม่รู้ทำไมกูเชื่อ มาทุกคนเดี๋ยวขอเริ่มที่ชิ้นเล็ก เริ่มที่กล่องนี้ก่อน น่าจะเป็นกล่องที่เล็กสุด คัตเตอร์ก็ไม่มีนะดู ใช้มีด ไม่มีความพร้อมเลยแต่บ้านกูไม่มีคัตเตอร์ เอ๊ะมันคือ เคสครับทุกคน ไม่ใช่ของกูลดไหม
ลด
ลดจากเท่าไหร่
690
เหลือ
500 กว่าบาทน่ารักมากทุกคนร้านนี้มันใส่บัตรได้นะ
ต่อเนื่องครับทุกคน ไป
เดี๋ยวแกะให้ดู
เฮ้ยไม่ได้รีวิวของที่สั่งมา
นี่เป็นไงทุกคน สายฮิปสเตอร์ต้องมีนะ
เธอทุกคนกำลัง concentrate กับการแกะกล่องของเขาอยู่เว้ย
สายคาเฟ่ต้องโดนนะ อันเนี้ยจริงๆ คือแบบมันเป็นเคสหนังเว้ย
มายาเฉย
แล้วมันก็ นี่ใส่คีย์การ์ดได้หนึ่ง
รีวิวแทนกูไปซะแล้วอะมานั่งแทนกูไหมมานั่งแทนกูไหม
ต้องไปโดน แค่นี้แหละ ร้านนี้ค่ะทุกคน ไปค่ะ ไปตำ
ไปทุกคนกล่องที่2ชิ้นนี้จะคืออะไร เฮ้ย อ๋อ มันคือกล้องติดรถยนต์ครับทุกคน อันนี้ F มาก็ได้ราคาถูก น่าจะประมาณลดประมาณ 800-900 มั้ง ก็คือเป็นกล้องหน้าและกล้องหลังรถยนต์ แล้วก็มีเมมที่ F มานะทุกคน เดี๋ยวอันนี้จะให้เพื่อนรักเพื่อนตุ๋ยติดให้ครับ จาก iJeff and the Gang ลุยชิ้นที่3แล้วนี่ข้างหน้ามันเป็นชื่อเธอว่ะ
เขาสั่งอะไรมาวะ
สั่งอะไรมาเนี่ย
กรีดโดนของแล้วมั้ง
อะไรวะ
อ๋อแคปซูลกาแฟเขาเอง
อะไร อ๋อแคปซูลกาแฟเนสเปรสโซ่ นี่ เอาไปแกะจะเอาไปแกะ
มันนี่ เราจะบอกว่ารสชาติสองอันเนี้ยคือมันดีมากคือมันชงกับนมแล้วมันอร่อยมากใครที่ชอบกินกาแฟนมนะคือแนะนำกลิ่นหอมมาก
แล้วไม่มีความหมาย ไปต่อเนื่องเพื่อนๆชิ้นนี้ นี่ ชิ้นเกือบใหญ่ที่สุดลุยเลย เธอลุ้นปะ สรุปนี่มีของเขาบ้างไหมเนี่ยของเธอปาไปแล้ว2อย่างอันนี้จะเป็นอันที่3นี่ถาด
<laughs>
ล้างรถยนต์ไม่มีของกูเลยตกลงใครหน้ามืดตามัววะเนี่ย
กู F หมดกูดูอะไรได้อุ๊ยอันนี้ดีจริงเหรอ
F F F
สรุปผมไม่ได้หน้ามืดตามัวนะ แม่งพอกันน่ะ อันนี้ลดราคาเยอะปะ
ไม่ลด <laughs> จริง
จริงมะเนี่ยเธอมัน 7.7 แต่เธอไม่ซื้อของลดเลยนะ
แต่มันได้โค้ดส่งฟรีไง
โอ้โหตายแล้วใกล้ถึงของใหญ่สุดแล้วมา
มันจะล่วงแล้วน่ะ
ไม่รู้ว่าเขาเอาอยู่เขาเอาอยู่เข้าใจไหม
มันเอาอยู่ยังไงวะดูดิน่ะมันวางหมิ่นขนาดนั้นอะดูดิ
ใบ้เลยว่ามันเป็นของมี่แน่นอนไอ้สองกล่องเนี้ยอันนี้ทุกคนน่าจะเห็นแล้วมันคือเครื่องฟอกอากาศแต่นี้มันลุ้นมา นี่
เดี๋ยวได้แกะฉีกใบรับประกันอีกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คืออะไรอ่ะ
เธอว่ามันคืออะไร
เขาไม่รู้อ่ะ
มันคือการน้ำร้อนของ
เดี๋ยว
มี่โอเค
มันพิเศษยังไง
มันพิเศษยังไงวะไม่รู้อะแค่รู้สึก
ก็เห็นมันลดราคาก็เลยซื้อมา
ลดราคาด้วย
โดนมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนกูแน่
ลดราคาด้วยแล้วก็มันเป็นมินิมอลมากๆทุกคนตอบโจทย์สัสๆ
มันพิเศษยังไงอะ
มันไม่ต้องเสียบปลั๊ก
บ้าแล้วมันจะร้อนได้ยังไงอะ
นี่เลยอ๋อต้องเสียบ <laughs> เดี๋ยวผมจะรีวิวถ้าเกิดทุกคนแบบว่าอยากให้รีวิวไอตัวกาต้มน้ำร้อนของเสี่ยวมี่คอมเมนต์มาไม่ว่าจะบน YouTube หรือ Facebook คอมเมนต์มาถ้าอยากให้รีวิวอ่ะเดี๋ยวไปลองใช้ก่อนไม่รู้ว่ามันดีกว่ากาน้ำร้อนทั่วไปยังไงมีฟังก์ชันอะไรพิเศษแต่ว่ามันมินิมอล ชิ้นที่ใหญ่ที่สุดพอซื้อมาแล้วแล้วตอนยกขึ้นมาก็มีความถามในใจว่ากูซื้อมาอีกทำไม
ไปยกในห้องมารีวิวไปทางนั้นอะ
อันนั้นมันอยู่ในห้องนอนเว้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันจะมาอยู่ในห้องนั่งเล่นของเราเพราะเราไม่มีไง
อากาศมันต้องดีทั้งห้องนอนและห้องนั่งเล่น เพราะเดี๋ยวนี้เป็นไง เราดูหนังบ่อย ดู YouTube บ่อย กินข้าวเปิดแอร์อยู่ตรงนี้ มันก็ต้องมีอากาศที่ดี
อันนี้เหตุผลมาทีหลังก่อนก็ซื้อป่ะนะ
ต้องซื้อก่อนแล้วค่อยเหตุผลตามมา เอาจริงๆอ่ะสิ่งที่ผมอยากได้จริงๆแล้วมันคือพัดลมของมี่ไว้ทุกคนผมก็เล็งมาประมาณตั้งแต่ 5.5 6.5 แล้วก็ 7.7 แม่งก็ลดราคาเหมือนกันนะพัดลมอ่ะแต่ไม่ F เครื่องฟอกอากาศมาทำไมก่อนกูงงโอ้
ได้ลดปะได้ลดราคาปะ
ลดราคาอันนี้ประมาณ 2,000 กว่าบาท
จริงเหรอเออถูกมากเลยนะเนี่ย
Flash sale บอกเลย flash sale แล้วก็
นี่ Shopee ต้องเข้ามึงแล้วนะ เพราะมึงแบบ 5.5 6.6 7.7
พอเขาเข้าปุ๊บหลังจากนั้นไม่ออกเลยเพราะว่ารู้สึกว่าการ F ของในนี้มันก็ง่ายดีไงและอีกอย่างได้ของราคาดีด้วย นี่
คือเท่าที่ใช้มาคือมันก็สามารถกรองได้ดีเลย
ใช่บางทีก็เป็นกองชุดกองแท็ก
ไม่กรองทิป
กองทิปเลยเหรอ บ้าเอ้ยโอเคครับทุกคนชิ้นสุดท้ายก็เป็นตัวเครื่องฟอกอากาศของ Xiaomi นะรุ่น 3C น่าจะเป็นตัวเก่านะไม่ได้ซีเรียสมากว่ามันจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่าราคาก็โอเคแล้วก็มีตัวไส้กรองแถมมาให้เรียบร้อยแล้วก็ประกันก็โอเคไม่ได้เสียหายอะไรไม่แย่ก็หมดไปทั้งหมด รวมๆแล้วก็ประมาณ 5,000
เกิน
เกิน 5,000 เหรอ
ประมาณ 7,000
ที่โดนไป 7,000 เลยเหรอ 7.7 เล่นกูแล้ว <laughs> มีทั้งหมด 6 อย่างที่ F ใน 7.7 ไปนะครับก็เป็น promotion เหมาะกับช่วงนี้นะครับที่เราออกไปช้อปปิ้งได้น้อยลงก็ happy สุดก็น่าจะเป็นการต้มน้ำร้อนนะ <laughs> ชอบมากเดี๋ยว 8.8 เนี่ยจะมา unbox ให้ดูอีกว่าเสียหายหรือเจ็บไปเท่าไหร่แต่คิดว่าน่าจะโดนน้อยหน่อยเพราะว่าเงินเริ่มหมดแล้วสถานการณ์อย่างนี้แย่มากครับก็ขอให้ทุกคนผ่านวิกฤตสถานการณ์นี้ไปได้ด้วยดีนะทุกคนเอาใจช่วยทุกคนแล้วก็ฝากทุกคนเอาใจช่วยผมด้วยแล้วก็ให้กำลังใจผมในการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในการทำคลิปให้ผมเผื่ออนาคตจะมีสปอนเซอร์แล้วก็มาทำคลิปสนุกๆให้เพื่อนๆได้ดูอีกฝากทุกรายการที่อยู่ในช่องไอเจฟด้วยครับฝากไว้เท่านี้ bye bye เจอกัน 8.8 8.8 แล้วมันลุยกัน